ในคลิปนี้ผมจะพามาดูชุดเครื่องเสียงนอนนานะครับ นี่คือเถียงนาและนี่คือบรรยากาศ ของทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ เพราะว่าถึงจะมีทุ่งไฮ่ทุ่งนาอยู่แนวนี้กะ ไฟฟ้ากะมีมาใช้แล้ว น้ำประปากะมาฮอด กะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่แหละครับ บรรยากาศก็จะเป็นแนวนี้ อันที่จะมีเครื่องเสียงเอาไว้ฟัง เอาไว้เสพดนตรีนะครับ ฟังเพลงฟังหยังเนี่ยนะครับ สร้างความรื่นรมย์ให้กับชีวิตนี่ก็ มันก็จะมีชุดง่ายๆ แบบนี้นะครับ ชุดในวันนี้ของเรานะครับ ก็จะเป็นชุดตู้ลำโพงที่เป็นตู้ลำโพง full range นะครับ full range นะครับ ที่ใช้ดอกลำโพงของ NPE นะครับ NPE รุ่นนี้เป็นดอกโครงปั๊มไว้ 3 นิ้ว ส่วนเสียงแหลมนี่ก็จะเป็นเสียงแหลม driver 440 นะครับ เป็นแบบ OEM ส่วนยี่ห้อใดอยากเอาไปแปะเป็นยี่ห้อของตัวเองก็ตามสะดวกนะครับ OEM นะครับ งาน OEM แล้วพระเอกของวันนี้นะครับ พระเอกของวันนี้ที่อยากจะนำเสนอนะครับ ก็จะเป็น Power Mixer Power Mixer ตัวนี้นะครับ ก็จะใช้แค่ตัวเดียว ความสะดวกของมันนะครับ ใช้แค่ตัวเดียวนะครับ Power Mixer ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Microtech ส่วนรุ่นก็จะเป็นรุ่น MTP4 MTP4 นี่ก็จะมีช่อง Input ของมัน 4 ช่องนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเขานับรุ่นจากนี้ ส่วน power หรือว่าขยายเสียงข้างในนั้น ก็จะมีกำลังขับที่ประมาณ 300 วัตต์ต่อข้างที่ 4 โอห์ม ชุดนี้เนี่ยนะครับ ในงบประมาณตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณทักเกือบ 5,000 นะครับ ตัวนี้เกือบ 5,000 ซึ่งก็แล้วแต่ร้านค้านะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ร้านค้า ซึ่งก็แล้วแต่ว่าเราซื้อช่วงไหน โปรโมชั่น มีโปรโมชั่นอะไรจากร้านค้าก็จะราคาก็จะต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็โดยสรุปรวมแล้วถ้ารุ่นนี้นะครับ MTP4 นี่ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ สรุปแล้วก็คือ เราก็ใช้แค่ power mix ตัวนี้ตัวเดียว power mix ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย ต่อแค่ลำโพงออกนะครับ ซึ่งขั้วต่อลำโพงนี้ก็จะเป็นแบบ Speakon แล้วก็แบบ jack phone นี่ด้วยนะครับ jack phone เนี่ยนะครับ เรามีแบบไหนเราก็ต่อแบบนั้นนะครับสำหรับลำโพงออกแล้วมันจะขยับขยายได้ไหม ผมว่ามันขยับขยายได้นะ รุ่นนี้ มันก็เหมือน mix ธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยแหละครับ ก็มีอย่างเงี้ยนะครับ มี output ออกให้นะครับ และที่สำคัญก็คือ นี่เอฟเฟกต์แท้ๆเลยนะครับ เอฟเฟกต์ดิจิตอลแท้ๆเลยนะครับ กี่โปรแกรมเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ เนี่ยเสียงฉ่ำๆหวานๆเลยนะครับ จะร้องคาราโอเกะ ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนี่ย ร้องคาราโอเกะ ร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำมีหยังก็ว่าไปนะครับ ม่วนๆ เนาะครับเนาะ สิม่วนซื่นโฮแซวนะครับ พบปะสังสรรค์กะได้ทั้งนั้นนะครับ สำหรับชุดนี้ ซึ่งตู้ลำโพงนี่ก็เป็นตู้ ก็ไม่ทำนองทำเองนะครับ ก็ไม่ทำนองทำเอง ก็สั่งไม้นะครับ สั่งไม้มานะครับ ไม้ที่เขาตัดเรียบร้อยแล้ว ข้างหนึ่งก็ตกประมาณสัก 400 นะครับ เรามาแล้วก็มายิงประกอบขึ้นเป็นตู้ พ่นสีพ่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ประกอบขึ้นเป็นตู้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่วนประกอบดอกลำโพงอะไรก็ประมาณนี้นะครับ มาพูดกันต่อก็คือคุณสมบัติตัวนี้นะครับ เนี่ย เอฟเฟกต์ก็มีมาให้นะครับ เอฟเฟกต์แท้ๆ ด้วยนะครับ ไม่ต่างกันนะครับ สำหรับรุ่น 6 Channel และ 4 Channel นะครับ 300 วัตต์ที่ 4 โอห์มต่อข้างนะครับ ทีนี้เราจะมาลองฟังเพลงนะครับ ว่าผลการใช้งานมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เหลือเฟือเพียงพอไหมนะครับ นี่นะครับ นี่ไมค์ โอ้ย สมกับชุดนอนนาอีหลีเนาะ นี่นะครับ ไมค์เราก็จะทดสอบดูนะครับ ตอนนี้ก็เปิดไว้แล้ว ไมค์เราก็จะทำการเช็คดูนะครับว่านะครับ เสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ โหล 1 2 3 โหล 1 2 3 นี่นะครับ สำหรับเสียงไมค์นะ เสียงไมค์ดังเลยทีเดียว นี่เป็นไมค์สายนะครับ ที่ใช้แค่แจ็คโฟนธรรมดานะครับ แต่ถ้าเรียกว่าแจ็คแคนนอนหรือแจ็คไอ XLR เนี่ยก็จะเสียงมันก็จะดังกว่านี้อีกนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์เราก็จะใช้นะครับ ตอนนี้เราตั้งโปรแกรมไว้ที่เอฟเฟกต์โปรแกรม 54 นะครับ 54 นี่ก็จะเป็นโปรแกรมนะครับ เป็น delay echo นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองดู ลองดู
ตามหาสาวเล่ได้ไหมคะ
โล นี่นะครับ ก็จะเป็น Echo ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจะเป็น ถ้าเอฟเฟกต์ถ้าใช้ในการพูดประชาสัมพันธ์ให้เสียงมันฉ่ำๆ ก็จะเป็นพวก reverb พวกอะไรพวกนั้นนะครับ โดยรวมๆแล้วเนี่ย เสียงดีครับ เสียงดีใช้ได้เลยนะฮะ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงดูนะครับ ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะฮะ บทเพลงที่จะใช้ทดสอบในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น Extra Drummer Thailand นะครับ อัลบั้มชุดนี้เนี่ยบันทึกเสียง mix เสียงมาดีมากๆเลยนะฮะ ก็คือการเล่นพิณนะครับ แล้วก็ใช้ดนตรีสดๆนะครับ เบสสดๆ กลองสดๆนะครับ เสียงกระเบลเนี่ย เสียงคาเบลเนี่ยโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลยนะครับ กระเบลสดๆนะครับ เสียงดีมากๆ ชุดนี้นะครับ เอาลองฟังดูนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ power mixer ขนาดเล็กๆ ย่อมๆ อย่างนี้นะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัด เคลื่อนย้ายสะดวกนะครับ จะไปเปิดที่ไหนกลางไร่กลางนานะครับ หรือชุดนอนนาอย่างนี้นะครับ ชุดนอนนาอย่างนี้นะครับ สะดวกสบายเลยนะครับ บึ้มๆ อยู่กลางทุ่งเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะครับ ฟ้อนยะฟ้อนยาวอยู่แถวนี้แหละนะครับ ยามเกี่ยวข้าวก็เบิ่งเอานะครับ ยามเกี่ยวข้าวยามดำนายามไฮ่ดำนาก็เบิ่งเอานะครับ บรรยากาศได้นะนี่นะครับ มีเครื่องเสียงชุดนี้นะครับ เอาไว้ฟังนะครับ ผมว่าราคา ราคาเนี่ยเฉพาะ power mix ตัวนี้ไม่เกิน 5,000 บาท ผมว่ามันคุ้มมากเลยนะ คุ้มมากด้วย แล้วก็มันสามารถขยับขยายได้ด้วยไงนะครับ ถ้าเราจะขยับขยายนี่คือยังไงนะครับ ก็เพิ่มแค่ cross หนึ่งตัวใช่ไหมครับ ตู้ลำโพง sub bass สองตัว power amp อีกหนึ่งตัวนะครับ แค่นี้เองนะฮะ มันก็ขยับขยายเป็นชุดใหญ่ได้แล้วนะครับ แต่เบื้องต้นแค่นี้นะครับ เปิดกับชุดตู้ full range กลางแหลม 12 นิ้ว อย่างนี้ก็โอ้โหนะครับ เพราะฉะนั้นคุ้มมากนะครับ คุ้มมากนะครับ ส่วนงบประมาณทั้งระบบนั้นก็อยู่ประมาณที่ 10,000 บาทนะครับ ไม่เกิน 10,000 บาท พอไม่เกิน 10,000 บาทแล้วยังไงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับดอกลำโพงของเรานี่ที่เลือกใช้นะครับ ยิ่งใช้เกรดดีๆ ของดีๆ มันก็ยิ่งแพงนะครับ ตัวนี้ดอกหนึ่งไม่เกินพันนะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ดอกหนึ่งก็ไม่เกิน 700 นะครับ ทั้งปากทั้ง driver นะครับ อ่ะ ก็เป็นว่าคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมานำเสนอ ชุดเครื่องเสียง ชุดนอนไฮ่นอนนาแบบนี้แหละครับ ในคลิปนี้กะ ผู้ใดสนใจ ผมก็จะให้ลิงก์ไว้เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้กะกราบสวัสดีเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อ